วันนี้นะครับมี test เครื่องรับดอกสว่านนะครับ GD 430นะครับรุ่น GD 430รับตั้งแต่3มิลถึง 32 มิลนะครับ30 31 32นะครับ30 31 32ตัวนี้ ใช้ collet 30นะครับ กดเอานะครับเพราะเราจะใส่เฉพาะช่วงปลาย โอเคเดี๋ยวเรามา test รับกันเลยนะครับเดี๋ยวเรายกของออกจากกล่องก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับที่จะแถมมีชุดประแจนะครับ ชุดสายไฟ1ชุดนะครับ แล้วก็มีเครื่องนะครับเครื่องรับดอกสว่านนะครับเดี๋ยวเรายกออกมาเลยนะครับ ครับ เปิดได้เลยครับ ตัวนี้ส่งสระบุรีนะครับพี่ ไปที่สระบุรีส่งเบสเอ็กเพรสนะครับ ตัวนี้ เครื่องรับดอกสว่านนะครับ ตั้งแต่3ถึง32มิลนะครับ รับจริงจะเป็น3ถึง30มิลแต่31 32เนี่ย ให้เราใส่ collet 30ได้เลยนะครับ โอเคต่อมานะครับตัวนี้จะมีแบบ2หัวนะครับฝั่งด้านเล็กเราจะรับดอกตั้งแต่3ถึง13มิลด้านใหญ่ตั้งแต่13ถึง32นะครับ collet นะครับ collet ที่แถมของเครื่องนะครับ ใส่มาครบชุดนะครับแน่นนะครับตั้งแต่เบอร์นะครับเดี๋ยวผมไล่เบอร์ให้ฟัง ER 20นะครับ3 4 5 6 7 8นะครับ9 10 11 12 13 13ตัวนะครับ ER 40นะครับ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27ชุด collet ที่แถมนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ ER 20ก่อนนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ13ตัว ส่วน ER 40นะครับ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 28แล้วก็30นะครับ โอเค collet ครบชุดนะครับ collet ครบชุด ทีนี้เดี๋ยว เราจะมา test เครื่องให้ลูกค้านะครับเราจะ test รับดอกสว่าน 16 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะ test ดอกสว่าน 16 มิลนะครับเราก็เลือก collet ที่ 16 มิลนะครับ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเลือก 16 มิลเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับเป็น box tool ของไซส์ 13 ถึงไซส์ 32 นะครับ เอามาใส่นะครับแค่คลายออกแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ collet ของเราเข้าไปนะครับเอาด้านท้าย ตรงนี้นะครับใส่เข้าไป แบบนี้ นะครับแล้วก็เอา ฝามันเนี่ยมาขันเข้านะครับเมื่อเราได้ collet แล้ว แค่นี้นะครับไม่ต้องล็อกแน่นนะครับลูกค้า พอเราใส่เข้าไปใน box tool นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป box tool นะครับแบบนี้ ทีนี้เราก็ใส่ดอกสว่านนะครับของเราที่เตรียมไว้เนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บจนชนด้านหน้านะครับ ปึ๊บนี่ชนด้านหน้าเห็นไหมครับ ชนด้านหน้าแล้วเราก็หมุนนะครับดอกสว่านปลายดอกสว่านเนี่ยมันจะมาจิกที่ขอบด้านบนตรงนี้นะครับ ขอบด้านบนตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับ พอมันดันเข้าไปให้ชิดนะครับดันเข้าไปให้ชิดแบบนี้นะครับเนี่ย ชิดปุ๊บแล้วก็หมุนปุ๊บให้มันพลิกขึ้นมาชิดขอบนะครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกตัวนี้ นะครับเราจะล็อกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะล็อกนะครับ ล็อกไปเลยครับล็อกให้แน่นนะครับพอล็อกแน่นเสร็จแล้วเราก็จับตัวด้านในหมุนคืนมาก่อนนะครับแล้วก็ดึงออกมาเราก็จะได้ตัวที่เราจะรับนะครับทีนี้เป็นวิธีการรับอ่ะมันจะง่ายมากนะครับเราเปิดสวิตช์ก่อนนะครับพอเราเปิดสวิตช์เครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาใส่เข้าไปเลยนะครับมันจะมีฉาก เห็นไหมมันจะมีฉากตัวนี้กับฉากตัวนี้นะครับรับกันอยู่ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับแบบนี้นะครับเนี่ยพอใส่เข้าไปฉากตรงกันแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยครับ หมุนครับหมุน โยกซ้ายโยกขวา หมุนโยกซ้ายโยกขวานะครับจนมันไม่มีเสียงนะครับหมุนโยกซ้ายโยกขวาไปเรื่อยๆ พอมันไม่มีเสียงแล้วเราก็คลายออกมาไม่ต้องเอาออกมาหมดนะครับ เอาออกมาแค่นี้ก็พอแล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งนะครับหมุนอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ใส่ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือฟันฝั่งตรงข้ามนะครับลูกค้า แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับจนมันหมดเสียง แบบนี้นะครับ พอหมดเสียงแล้วก็ออกมาดูนะครับ ดอกสว่านเราจะได้ แบบนี้ทีนี้เราก็จะเอามาผ่าด้านบนนะครับเวลามาผ่าแล้วก็ใส่เข้าไปด้านบนแบบนี้ มันจะมีเดือยนะครับลูกค้าเดือยตรงนี้ เดือยตรงนี้กับบ่าตรงนี้นะครับ ใส่ไปได้เลยครับ ไปอยู่ระหว่างตรงไหนก็ได้แล้วเราก็หมุนอีกครั้งหนึ่งครับซ้ายโดนซ้ายขวาโดนขวาครับหมุนไปได้เลยนะครับเนี่ยพอมันหมดแล้วเราก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับใส่อีกด้านหนึ่งแล้วก็หมุนอีกเลยครับ หมุน จนมันไม่มีเสียงนะครับจนมันไม่มีเสียงแล้วนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาดูได้เลยครับ ดอกสว่านก็จะที่รับมาก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อย่าโฟกัสนิดนึงนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ก็คือเราเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเจาะดอกเดียวได้เลยนะครับเนี่ยเราจะมีปลายเล็กแล้วนะครับเนี่ยปลายตรงเล็กๆของมันเนี่ยเอาไว้จิกแล้วนะครับ ก็จะมีมุมตัดดอกสว่านนะครับแบบนี้นะครับ โอเค นี่สมมุติว่าดอกสว่านเรารับไปแล้วนะครับรับไปแล้วแบบนี้นะครับเนี่ย ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันไม่หมดแบบนี้นะครับมันเหลืออยู่นิดนึงอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับใส่ตรงนี้ใหม่เลยนะครับ ใส่บางทีอะดอกสว่านมันสึกหรือมันแตกเยอะครับเราก็ใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งคลายล็อกปกติ ดันมันกลับเข้าไปดังแก๊ปแล้วก็หมุนมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ล็อกมันเหมือนเดิม ครับพอล็อกเสร็จแล้วเราก็เอามารับอีกทีนึง เพื่อให้มันสวยงามที่สุดนะครับตอนนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวนั้นมันก็ใช้ได้แล้วแหละแต่ว่าในเมื่อเรามีเครื่องรับแล้วเราก็ รับไปได้เลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ใช้งานง่ายมากครับทั้งด้านเล็กและด้านใหญ่นะครับ แล้วเราก็เอามาผ่านะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหินเพชรนะครับพอมันเป็นหินเพชรอ่ะเวลามันรับ high speed อ่ะ มันจะใช้ได้นานครับหินมันจะไม่ค่อยหลุดเพราะ high speed มันจะอ่อนกว่าคาร์บายนะครับรับคาร์บายก็ได้นะครับ พอเรารับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ นะครับ ออกมาแบบนี้เลย นะครับตัวนี้พร้อมใช้งานแล้ว สวยงาม ปลายแหลมนะครับ ปลายจิกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ ปลายจิกเรียบร้อย พร้อมใช้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ วิธีถอดนะครับ แล้วก็เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วเราก็หมุนออก แล้วก็ดึงสว่านออกมาครับ ปึ๊บ เรียบร้อย เป็นอันพร้อมใช้นะครับ เป็นอันพร้อมใช้ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เครื่องรับดอกสว่านนะครับ ตัวนี้ไป สระบุรีนะครับ โอเค ขอบคุณครับ